CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับเพื่อนชาว eFootball ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะมารวบรวม 10 แผนเทคนิค Long Ball Counter ที่ไม่ต้องแต่งแผน ประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 8 มกราคม 2569 นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากให้ผมรวบรวมแผน Long Ball Counter ในสัปดาห์นี้ในแผน 5.2.2 นี้นะครับว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ คลิปนี้ขอสัก1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเพชรวายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่อง pesmobileby จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่อง pesmobileby จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดูแผน Long Ball Counter ในสัปดาห์นี้นะครับว่ามีทีมไหนกันบ้างนะครับ ไปดูตัวนี้ครับกลางแน่นๆพี่น้องมีกระรับฝั่งซ้ายนะครับ Long Ball Counter หน้าเดียวกลางลุก1หลาดแผน1 14 14ไปที่ทสโมสร ไปที่สติง ไปที่ไปที่ครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหานะครับ ในตัวนี้เลยนะครับลีกตุรกีครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่ 14 ครับหลาดแผน1 14 14กดดันฝ่ายแบ็กกลับ ก่อนไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปนะครับก็จะเป็น 4231 กลางรับฝั่งซ้ายสุดครับฝั่งขวาสเตย์ฟิลหน้าเดียว Long Ball Counter ลาแผน1 14 14 ครับพี่น้อง มาดู 3-2-2-3 ครับสัปดาห์นี้เป็นหลัง 3 หน้า 3 ที่คนนิยมใช้นะครับ Long Ball Counter ทีมนี้เลยลาแผน 1 64ตัวที่ทสโมสร เบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกเบลเยียม เลือกที่สโมสรที่ 14 นะครับไอตัวนี้เลยลาแผน164กดดันไปแบ็กกลับ ก็ปัจจุบันยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 3223 นะครับ การรับ 2 ตัวนะครับแล้วก็จะเป็น หน้า 3 นะครับ Long Ball Counter ลาดแผน164 ครับจัดไป โอเคไปดูตัวนี้ครับตัวนี้ เป็น Long Ball Counter เหมือนกันครับเป็น 4213 นะครับลาดแผน142กูไปที่ทสโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรสเปอร์ลาแผน 42 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4213 นะครับ ทั้ง 4 การรับ 2 ตัวหน้า 3 ปีกถ่างวินน้องสวยๆนะครับ Long Ball Counter ลาแผน 1 4 12 สโมสรสเปอร์นะครับ มาดู4-3การกระจุกเดียวนะครับมีคนถากเข้ามาอยู่ทีมนี้นะครับถ้าใครใช้ Long Ball Counter โอเคนะครับลาแผน 3 1 17กูไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ North and South อเมริกาตามหาอเมริกันลีกครับ เลือกที่สโมสรที่ 17 นะครับไอตัวนี้เลยลาแผน 3 1 17 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับกด default ไปก็จะเป็น 4-3-3 นะครับทั้ง 4 กลางกระจุกเดียวหน้า 3 ปีกทาง Long Ball Counter ลาแผน 3 1 17 สโมสรวอชิงตันดีซี BR นะครับโดยหลัง5กลางลูกคู่อยู่ทีมนี้นะครับยังอยู่พี่น้อง โอเค Long Ball Counter จะจ้าเลยลาแผน 1 16 7กูไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ออเตอร์ครับ ทีนี้เลือกที่สโมสรไลป์ซิกนะครับลาแผน 1 16 7กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับกด default ไปก็จะเป็น 5221 นะครับทั้ง 5 กลางลูกคู่นะครับ Long Ball Counter แผนนี้ผมว่าน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ โอเคลาแผน1 6 167 นะครับพี่น้อง เอาไปดู 5212 Long Ball Counter นะครับผมแนะนำทีมนี้เลยนะครับลาแผน 4621 ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาเอเชียชูเนียครับแล้วก็เลือกที่ AC แชมเปี้ยนลีกอีลิท เลือกที่สโมสรบุรีรัมย์นะครับลาแผน 4621 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 5212 นะครับทั้ง 5 กลางรับ 2 ตัวกลางลุก 1 เยืนต่ำลงมานิดนึงหน้าคู่ Long Ball Counter นะครับลาแผน 4621 สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด FC ครับ ไปดูไอตัวนี้นะครับ Long Ball Counter เหมือนกันครับลาแผน 113 ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกสกอตอยู่ที่สโมสรที่ 3 ก็คือดันดี FC ลาแผน 113 กดดันฝ่ายแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4231 นะครับ เป็นเซนเตอร์ฟิล2ตัวกลางลูก 1 ฝั่งขวาแล้วก็ปีก 2 ข้างนะครับสวยๆนะครับพี่น้อง Long Ball Counter ลาแผน 113 สโมสรดันดี FC ครับ มาดูตัวนี้ครับ 4132 แบบ original นะครับ Long Ball Counter ลาแผน 2118 โอเคคอมพิวที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็เลือกที่ลีกโคลัมเบีย ก็เลือกที่สโมสรที่ 18 ลาแผน 2118 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 นะครับทั้ง 4 การรับ 1 2ข้างเป็น Stay Field แล้วก็ Stay Field ตรงนี้นะครับ แล้วก็ CF 2 ตัวพี่น้องลาดแผนตรงนี้จะเป็น2 18 ครับ Long Ball Counter จะสโมสรคาริอาครับพี่น้อง โอเคนะครับไปดูตัวนี้ครับ 4312 ตัวนี้ก็แผนเป็นแผนอมตะเลย ถ้าจะนึกถึง Long Ball Counter ผมแนะนำทีมนี้นะครับลาดแผน 460 ก็ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหา AFC Champions League Elite แล้วก็เลือกที่สโมสรซิงไฮ้ส่วนหัว FC ลาแผน 460 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ก็ default ไปก็จะเป็น 4312 ทั้ง 4 กลางเรียงกันการรับ 1 หน้าคู่ CF 2 ตัวนะครับ Long Ball Counter นะครับลาแผน 460 สโมสร ซิงไฮ้ส่วนหัว FC ครับ มาดู 4231 กลางรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเตย์ฟิลนะครับ Long Ball Counter ทีมนี้เลยล่ะแผน 272ไปที่สโมสรเบทีฟซิตี้ ไปที่เบทีฟครับ โอเคตามหาทีมซ้อมอเมริกาครับแล้วก็ลุกที่ ในชแนลนะครับ ตามหาทีมชาติโคลัมเบียแผน 272 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4231 การรับฝั่งซ้ายสุดฝั่งขวาสเตย์ฟิลหน้าเดี่ยว CF นะครับ Long Ball Counter ลาแผน 272 ทีมชาติโคลัมเบียครับพี่น้อง ไปดูหลัง 5 หน้าเดี่ยวรูปเจดีแตกกลางสเตย์ฟิลเรียงกันถึง 3 ตัวตัวนี้เป็น Long Ball Counter ลาแผน 1 17 36 ก็ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาในชแนล ทีนี้เลือกที่ทีมชาติที่ 36 นะครับก็คือ ไอ้ตัวนี้เลยนะครับพี่น้องก็คือซานมาริโนลาแผน 1 17 36 กดดันไปแบ็กกลับก็ไปด้วยการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 5311 การเลือก หลัง 5 การเลือกกันนะครับแล้วก็ CF 1 ตัว Long Ball Counter นะครับลาแผน 1 17 36 ทีมชาติซานมาริโนครับ มาดู 4231 ที่ กลางยืนชิดติดกันกับเซนเตอร์แบ็กนะครับ Long Ball Counter ทีมนี้เลยลาแผน 49 39ไปที่สโมสรเบทีฟซิตี้ ไปที่เบทีฟครับ โอเคนะครับทีนี้เลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหาในชแนลครับ เลือกหานะครับทีมชาติ ที่ 39 นะครับก็คือศรีลังกาละแผน 49 39 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4231 การรับส่งตัวยืนชิดกันหน้า เดี่ยวนะครับปีก2ข้าง โอเคพี่น้อง Long Ball Counter นะครับลาแผน 49 49 ทีมชาติศรีลังกาครับ ไปดูตัวนี้ครับ กด default มาจะเป็นเซตเตอร์เป็นสเตฟิลถึง 4 ตัวแล้วก็จะเป็น 4 4 2 นะครับมาใหม่สัปดาห์นี้ Long Ball Counter ลาแผน 1 7 13กดไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกฝรั่งเศสครับ ทีนี้เลือกที่สโมสรโอลิมปิกลียงหลักแผน 173กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ก็ default ไปก็จะเป็น 442 CMF ถึง 4 ตัวหน้าคู่ฝั่งซ้าย CF ฝั่งขวาหน้าต่ำ Long Ball Counter หลักแผน 173 สโมสรโอลิมปิกลียงครับไปดูตัวนี้ครับ กลางรับ 2 ตัวแต่ฉีกเป็นหลัง3หน้าคู่ Long Ball Counter มาใหม่นะครับหลักแผน 5117 กูไปที่สโมสรเบทีซิติ้งไปที่ไปดูครับ ตามหาทวีปแอฟริกาครับแล้วก็เลือกที่ African Nation ครับ เลือกที่ ทีมชาติที่ 17 นะครับก็คือ ทันซาเนียครับหลักแผน 5117 กดดันไปนะครับแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 3232 นะครับ กลางรับ 2 ตัวกลางลุก กลางรับ 2 ตัวแล้วก็หาหลัง 3 ปีกทาง หน้าคู่ครับเซฟ2ตัว Long Ball Counter ลาแผน 5117ทีมชาติแทนซาเนียนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผน Long Ball Counter ในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครจะได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับฟังก์ชันไหนเพิ่มเติม หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นโอบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ